ที่มันจะตัวต้นกัน มักจะใส่ผงชูรสกับเกลือครับ ขอทาน ถ้าเดี๋ยวผมวันไหนเดี๋ยว น้ำจิ้ม งัวใส่อีกหน่อย เพิ่นแถมไอ้บีงัวมาให้นะครับ ผมว่าว่างกันนี่เผลอๆผมย่างเข้าไป ในบ้านไก่มันหยิกกินไป ย่างมาจากในเฮียนเหมือนกันไปเอาผงชูรสเอาขวดน้ำปลา มาเบิ่งนะเสียไปจั่งใดว่าบีงัวมันก็แถมให้อยู่นะผมยันไก่หยิกไปกินอยู่ ให้อากาศบ่หนาว ลดความหนาวลงแล้ว ว่าเมื่อคืนนี้ มันนอนบ่ต้องห่มผ้าก็ได้ครับเมื่อคืน อากาศ พอดีเลย ลดความหนาวลงแล้ว แถวบ้านผม เพิ่งจะเซา หนาววัง 3-4 มื้อที่ผ่านมา 2-3 มื้อที่ผ่านมาครับ มื้อเช้าครึมๆอยู่ ที่ฟ้าฝนตกน้อยๆ